เพิ่งเปิด TikTok Shop นะครับ อยากหาคนมาช่วยขายของทำแบบนี้นะครับ ก็ไปที่ TikTok Seller นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเลือกคำว่าการตลาดพันธมิตร ตรงนี้ก็ให้เราไปที่แผนร้านค้าหรือว่าแผนแบบเปิดนะครับ เพื่อเปิดให้คนเนี่ยเข้ามาโปรโมทสินค้าให้เรานะครับตัวอย่างเช่นแผนแบบเปิดเนี่ยนะครับ เราสามารถนะครับตั้งได้ครับว่าให้ตัวอย่างสินค้าฟรีนะครับ ดึงดูดให้คนเนี่ยนะครับมาเอาสินค้าฟรีไปรีวิวนั่นเองนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือไปที่ผู้สร้างที่แนะนำนะครับ ก็ดูว่าคนไหนที่ตรงกับความต้องการของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ส่งข้อความไปขอให้เขามาช่วยโปรโมทสินค้าให้เรานั่นเองนะครับ โดยค่าตอบแทนเป็น Affiliate ครับ 3 ก็คือไปที่ creatormarketplace.tiktok.com นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้เราไปหานะครับว่า creator คนไหนนะครับ ที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็จ้างครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูราคาได้นะครับ อันนี้ก็ 10 ดอลลาร์นะครับ วิธีต่อมาก็คือไปที่ TikTok ครับ แล้วก็พิมพ์ keyword ของสินค้าของเราลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาดู Creator ครับ คนไหนที่ตรงกับความต้องการของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ทักไปหาเขาครับว่าช่วยมาโปรโมทสินค้าให้หน่อย สุดท้ายไปที่ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่า TikTok Shop นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกคำว่ากลุ่มนะครับ กลุ่มเนี่ยก็คือ Facebook Group นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มของคนที่ทำ TikTok Shop อยู่นะครับ เราก็ไปโพสต์ครับว่ามีสินค้าให้ค่าคอมเยอะนะนะครับ มาช่วยโปรโมทได้แล้วเราก็แปะลิงก์ร้านของเรานะครับ